อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ซับซ้อนเกินไป ฮาแลนด์เผยกฎฟุตบอลที่ทำให้รู้สึกขัดใจมากที่สุด เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนซิตี้ยอมรับว่าเขารู้สึกหงุดหงิดกับกฎการทุ่มบอลและอยากแก้ไขให้เรียบง่ายขึ้น สิ่งที่ทำให้ผมรำคาญใจคือการทุ่ม จะโยนแบบนี้หรือแบบนี้หรืออะไรก็ตามมันไม่สำคัญหรอก แค่สองมือคว้าบอลแล้วทุ่มออกไปก็พอแล้ว ผมไม่รู้กฎด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่าจะทุ่มลงหรือทุ่มขึ้นก็ไม่สำคัญ ผมจะเปลี่ยนมัน ขอแค่ใช้สองมือก็พอ เรารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่คุณต้องกำหนดเวลาในการทุ่มบอล และไม่สามารถเดินออกจากจุดได้ไกลเกินไป แค่กำหนดจุดแล้วก็ทุ่มได้ ฮาแลนด์เชื่อว่ากฎปัจจุบันมีข้อจำกัดมากเกินไป ผู้เล่นควรจะทุ่มบอลได้ตามที่ต้องการ ตราบใดที่สองมือจับที่ลูกบอลอย่างไรก็ตาม ฮาแลนด์เชื่อว่าควรมีข้อจำกัดว่าผู้เล่นสามารถเดินจากจุดทุ่มได้ไกลแค่ไหน ฮาแลนด์ออกสตาร์ทตัวจริงครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกในรอบกว่าแปดสัปดาห์ในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ด เขายังทำประตูไม่ได้ แต่ก็แอสซิสต์ให้กับฟิลโฟเดนได้ในเกมดังกล่าว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กองหลังลิเวอร์พูลเชื่อว่าทีมยังมีสิทธิ์ลุ้นสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้ หากว่าเล่นอย่างสม่ำเสมอและชนะให้ได้ทุกเกมที่ขวางหน้า หงส์แดงยังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเข้าชิงคาราบาวคัพพบเชลซี เข้ารอบ ห้า เอฟเอคัพอังกฤษ และรออยู่ในรอบ สิบหก ทีมยูโรปาลีก ในทางทฤษฎียังเป็นไปได้แน่นอน แต่ในทางปฏิบัติต้องเค้นสุดพลังจึงจะสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ ผมคงแน่วแน่กับการคว้าแชมป์ทุกรายการที่ยังเป็นไปได้ ความตั้งใจส่วนตัวคือแข่งเพื่อกวาดทั้งหมด สี่ แชมป์ ทุกเกมที่ลงสนามก็เพื่อผลชนะ ผมต้องโฟกัสที่ตัวเอง ท้ากับคู่แข่งทุกรายบนโลกที่มีสองเท้าสองมือเหมือนกัน อย่างเกมลีกก็ต้องยิ่งเข้มข้นขึ้น จำเป็นต้องสม่ำเสมอเพื่อคว้าผลการแข่งขัน เควิน เดอบรอยน์ เพลย์เมคเกอร์ของแมนซิตี้ เป็นปลื้มกับผลงานของทีม และส่วนบุคคลที่ฟื้นจากอาการเดี้ยงหลายเดือน กลับมาก็มีอิทธิพลต่อการแข่งขันทันที หวังรักษาความฟิตยืนระยะยาวๆ เค ดี บี ห่างหายจากทีมร่วม สี่ห้า เดือน เพื่อฟื้นฟูจากการผ่าตัดกล้ามเนื้อหลังหัวเข่า เมื่อฟิตพอจะลงสนาม ก็ลงสนามห้านัดในทุกรายการ ทำไปหนึ่งประตูเสียแอสซิสต์ทีมชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนความหวังป้องกันสามแชมป์อยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้อีกครั้ง ผมมีความสุขเพราะทุกอย่างกำลังไปได้สวย ตัวเองเพิ่งกลับมาลงเตะอีกครั้งก็รู้สึกดี ทุกๆเกมค่อยๆดีวันดีคืน บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองยังบกพร่องนิดๆหน่อยๆ แต่ก็จะทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ก็พยายามไม่กังวลมากไป มันคือการเรียกความฟิตเมื่อลงแข่งขันจริง อย่างล่าสุดการพบกับเบรนท์ฟอร์ด ก็ยกให้เป็นหนึ่งในนัดดีที่สุดของทีมเมื่อเทียบกับการแข่งขัน เราก็สมควรเฮแล้ว มาริโซ โปเชติโนเฮดโค้ชเชลซียืนยันว่าไลน์อัพแรกที่เขาเลือกในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นัดรีเพย์ที่ปราบแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง อยู่บนความเหมาะสม แม้จะถูกจับผิดเรื่องการดรอปเตียโกซิวาเพื่อสั่งสอนเมียไม่มีปากมีหูรูด เพื่อสั่งสอนให้เมีย เพื่อสั่งสอนเมียปากไม่มีหูรูดก็ตาม เตียโก้วัย สามสิบเก้า เพื่อลงตัวจริงในเกมลีกที่พ่ายวูฟแฮมตัน สี่สอง เมื่อสุดสัปดาห์ด้วยการส่งเตะ สอง แมตช์ในรอบ สี่ วันทรมานสังขารเกินไป ทำให้โปเชติโน่ใช้เบอร์โนบาดิชิลจับคู่กับเอ็กเซลดิซาซี่ที่วิลล่าพาร์ค อย่างไรก็ตามมีการพยายามเชื่อมโยงประเด็นแข้งบราซิเลียนหลุดโผภรรยาไปทวิตผ่านแพลตฟอร์ม X โจมตีกุนซือวัย ห้าสิบเอ็ด ว่าสมควรโดนไล่ออก แม้ต่อมาจะมาโพสต์ขอโทษแต่ก็ไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น เกี่ยวกับข้อครหาดังกล่าว เชื่อว่าเตียโก้หลุดตัวจริงเพราะเมียพาซวย แต่โปเชติโน่ชิงปฏิเสธบอกทำงานมืออาชีพมากพอ ทำไมมาถามกันแบบนั้น ผมมีความเป็นมืออาชีพและเฮดโค้ชมักจะเลือกผู้เล่นจากผลงานและความสมดุลด้านขุมกำลัง ก็คิดว่าคนเข้าใจตั้งคำถาม แต่ผมต้องการรักษาความเยือกเย็นไว้ เพราะจำเป็นต้องทำตัวให้เป็นมืออาชีพ และส่วนตัวมักทำการตัดสินใจใดๆด้วยความเป็นมืออาชีพ คำตอบของผมน่าจะชัดเจน หรือว่ามันยังไม่กระจ่างพอ ซอตแนมฮอสเปอร์แม้จะได้ชื่อว่าเป็นทีมจอมขี้เหนียว แต่สำหรับผู้เล่นที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันอย่างอูโกยอริส ทีมก็ตอบแทนสมน้ำสมเนื้อด้วยการยกเลิกสัญญาหกเดือนสุดท้าย เพื่อปล่อยให้จอมหนึบดีกรีแชมป์โลกไปเล่นยังเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ สปอร์ตเมลบอกว่าไก่เดือยทองบรรลุข้อตกลงทั้งสองฝ่าย กับมือกาวเฟนแมนในการยกเลิกสัญญาก่อนเวลาสิ้นสุด เพื่อปล่อยโยริสเซ็นฟรีเข้าสังกัด แอล เอ เอฟ ซี เพราะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันสิบสอง เฝ้าเสาให้กับสเปอร์กว่า สี่ร้อย นัด ประพฤติตัวอย่างมืออาชีพ และเป็นปากเป็นเสียงในห้องแต่งตัว ทำให้เดนิเอล เลวีประธานสโมสร ตอบแทนผู้รักษาประตูวัย สามสิบเจ็ด เป็นเงินขวัญถุงให้เปล่า สองล้านปอนด์ ก็เป็นจำนวนเท่ากับโยริสจะได้รับหากอยู่กับทีมต่อไประหว่างกุมภาถึงมิถุนา คำนวณจากค่าจ้าง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ปัจจุบันโยริสกำลังเดินสายเตะปรีซีซั่นกับทีมใหม่ล่าสุดพ่ายกับเซนต์หลุยส์ ศูนย์หนึ่ง ส่วนก่อนหน้านั้นเสมอกับชาร์ลอต เอฟ ซี สองสอง และแพ้นอตเชลัน หนึ่งประตูต่อสาม มากินโยสตัวรุกของอาร์เซนอลมีโอกาสสูงแค่แวะมาชั่วคราวไม่ได้ค้างคืนตลอดไป เพราะในข้อตกลงเช่ายืมนักเตะแก่ฟลูมิเนเซ่มีออปชั่นซื้อขาดแนบเอาไว้ด้วย รายงานจาก Globo Esporte บอกว่าเวลานี้ดาวเตะวัย ยี่สิบ มาเล่นให้กับทีมชาติบราซิลชุดปีโอลิมปิก เข้ามาถึงรอบแบ่งกลุ่มสี่ทีมสุดท้าย สื่อดังให้รายละเอียดว่ามากินโยสต้องรอเสร็จสิ้นภารกิจล่าตั๋วไปโอลิมปิกกลางปีนี้ซะก่อน จึงจะสามารถสะสางอนาคตตัวเองในระดับอาชีพได้ แต่ที่ทั้งสองสโมสรได้ตกลงกันแล้วคือเป็นสัญญาเช่ายืมไม่มีการเปิดเผยมูลค่า เพื่อเล่นในบราซิโลลีกบราซิลตลอดครึ่งปีแรก จากนั้นพอซัมเมอร์หลังจบโอลิมปิกเกม ค่อยหารือทิศทางอีกครั้ง ว่าจะให้เล่นตลอดช่วงที่เหลือของปี หรือใช้ออปชั่นซื้อขาดให้รู้แล้วรู้รอด อาร์เซนอลซื้อปีกวัยบรรลุนิติภาวะจากซาเปาโล สามจุดห้า ล้านยูโรเมื่อปี สองพันสิบสอง แต่ไม่สามารถชนะใจมิเกลเตต้าได้ที่ผ่านมาไปเล่นแบบยืมตัวกับนอริชซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและน้องแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสแต่ก็ล้มเหลวจนโดนเรียกคืนสังกัดแม่ นั่นเท่ากับว่ามากินยอสอาจได้เล่นในเครื่องแบบอาร์เซนอลไปแล้ว หก นัด กรณีสอบผ่านที่ฟูเซาทางแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรส สองพันยี่สิบสาม ก็คงหาทางเอาเป็นสมบัติส่วนตัว ผู้เล่นของลิเวอร์พูลส่วนใหญ่พยากรณ์ว่าแฟรนไชส์แคนซัสซิตี้ชีฟจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันชิงแชมป์ซูเปอร์โบว์ครั้งที่ ห้าสิบสาม เหนือซานฟรานโฟร์ตี้ไนเนอร์ สี่สุดสัปดาห์นี้ บรรยากาศที่ แอ็กซ่า เทนนิสเซ็นเตอร์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นไปอย่างคึกคัก เพราะนอกจากนัดซ้อมก่อนพบกับเมอร์ซี่บรรดาผู้เล่นยังได้ร่วมสนุกทายผู้ชนะ ที่จะคว้าวิสลอมบาร์ดี้โทฟี่ณสนามกลางอาร์จิเลียนสเตเดียมณลาสเวกัสรัฐเนวาดา โดยคะแนนเสียงที่ออกมา สิบต่อสาม เชื่อว่าแคนซัสซิตี้จะเป็นผู้ชนะมีเพียงดาร์วิน นูนเยส ลุยดิอาร์ตและโคดี้กัปโปเท่านั้นที่เชื่อว่าคนตื่นทองจะได้เฮ ส่วนใหญ่ เชื่อว่าฝีมือควอเตอร์แบ็กแพทริกมาโฮมของชีฟดีพอที่จะพาทีมได้แชมป์อีกสมัย เลือกทีมแพทริกมาโฮมเฟอร์กิฟานได้กัปตันลิเวอร์พูลเจิมคนแรก ด้านเทนาโนก็เลือกชีฟ ผมเลือกชีฟเพราะ เอ็ม วี พี จะเป็นผู้ชนะเกม มิสเตอร์แพทริกมาโฮม ชีฟวันยังค่ำฮาเว่เอลีทอีกหนึ่งตัวตึงที่เลือกแคนซัสซิตี้เป็นแชมป์ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเปิดอัตราต่อรองราคาแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อได้ครบ สิบหก ทีมเตะรอบ ห้า โดยยกให้แมนซิตี้มีโอกาสมากที่สุด ขณะที่ลิเวอร์พูลเต็งสอง การจับสลากประกบคู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายล่วงหน้าไปแล้ว แม้จะเพิ่งได้ครบทุกทีมเมื่อวานนี้หลังเตะรอบ สี่ นัดแข่งใหม่เสร็จสิ้น โดยเชลซีและฟอเรสต์คือ สอง ค่ายสุดท้ายที่ตีตั๋วเข้ามาได้ นำมาซึ่งการปรับราคาเต็งแชมป์ อันดับ สาม ร่วมคือเชลซีร่วมกับแมนยูในเรท แปดต่อหนึ่ง และเต็งห้านิวคาสเซิลในเรท เก้าต่อหนึ่ง อัตราเต็งแชมป์ทีมอันดับหนึ่งแมนซิตี้ สิบห้าต่อแปด ลิเวอร์พูล สามต่อหนึ่ง เชลซีและแมนยู แปดต่อหนึ่ง นิวคาสเซิล เก้าต่อหนึ่ง ไบรตัน สิบหกต่อหนึ่ง วูฟและบอร์นมัธ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เลสเตอร์ สามสิบสามต่อหนึ่ง ลีดฟอเรสต์และลูตันทาวน์ ห้าสิบต่อหนึ่ง โคเวนทรีและเซาท์แฮมป์ตัน หกสิบหกต่อหนึ่ง แบล็กเบิร์น หนึ่งร้อยต่อหนึ่ง เมสโตน หนึ่งพันต่อหนึ่ง ลีดิกสันอดีตนักวิเคราะห์ ไอ ที วี ฟุตบอลเปิดหมวกคารวะเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางของเชลซีที่นอกจากฟอร์มสุดติ่งสมราคาแชมป์โลก ยังมีไฮไลท์เป็นการปั่นฟรีคิกเกือบ สามสิบ หลาตุ่มตะข่ายอีกด้วย หมอนั่นบัญชาเกมแดนกลางอย่างเบ็ดเสร็จในครึ่งเวลาแรกและนั่นเป็นผลงานระดับโลก ประตูที่ทำได้ใส่ในด่านระดับเวิลด์คลาสที่พยายามควักบอลแต่ออกมาไม่ไหวมันแทบจะหลุดไปด้านหลังเขาตอนถุงมือโกสัมผัสลูก เกิดเป็นฟรีคิกที่สมบูรณ์แบบทุกกระเบียดนิ้ว แต่ก็ดีพอจะเป็นประตู ทั้งเอนโซและมอเซสไคเซโดในตำแหน่งคู่กลาง คือจุดแข็งของทีมเชลซี และเราก็ต้องเปิดหมวกคารวะกับสุดยอดประตูจากลูกตั้งเตะ เขาปัดบอลให้ลอยโค้งและฮุกลง มันอาจจะมีตัวหลอกยืนตรงใกล้ๆนั้น สองสาม คน ให้คิดว่าเปลี่ยนจุดเล่น แต่จริงๆซัดตูมเดียวหาย เอนโซอยู่ในตำแหน่งพร้อมยิง พร้อมเล็งไปที่มุมบนสามเหลี่ยม และก็วางเท้ายิงอย่างสมบูรณ์แบบ สปอร์ตเมลให้คะแนนเอนโซ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ จากการครองบอลในกลางให้กับเชลซี และได้ประตูจากฟรีคิกสุดสวย